สวัสดีครับ ผม อาจารย์ดวงประกอบโชคนะครับ คือวันนี้ผมจะมาเล่า สิ่งที่เกิดขึ้น กับการที่ผมไปดูดวงกับลูกค้านะฮะกับท่านหนึ่ง ซึ่งเขาได้มี การที่ มีสิ่งลี้ลับเข้ามารบกวน ในการที่ดำเนินชีวิตในประจำวันนะครับ ผู้หญิงคนนั้นนะก็คือว่า มีเกี่ยวกับ พวก มองไม่เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นเกี่ยวกับทางโลกวิญญาณ ซึ่งในขณะดูของผมนะก็คือว่าผมรู้สึกว่า มีอะไรมารบกวนผมบางอย่าง ผมก็เลยแบบว่า ขอดูหน้าเขาหน่อยสิ พอเห็นหน้าเขาปุ๊บผมก็อธิษฐานว่าขอให้แบบว่าได้เจอในสิ่งที่เขามีปัญหา ปรากฏว่าสิ่งตรงนั้นปุ๊บอะ มันเข้าไปอยู่หลบอยู่ข้างหลังเขา ก็ซึ่งแบบว่ามันก็คือเขาเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เกี่ยวกับที่โดนคนที่ทำคุณไสย มนต์ดำหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งพอผมปุ๊บผมก็ได้มีการบอกว่าให้เขาไปหา หมอหาพระ หรือว่า พวกฤาษีหรืออะไรเงี้ยที่แบบแก้ไขให้ได้ เพราะว่าสิ่งตรงนี้ปุ๊บจะทำให้เขาเป็นอุปสรรคมากเลย ในการที่ดำเนินชีวิต เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาเล่าเรื่อง ในตอนถัดไปนะครับผม โอเคครับ